กับเช่นเคยนะช่วงข่าวไอทีนะครับ เบรกแตก Apple อาจเปิดตัว iPad Pro 5G รุ่นใหม่ ใช้ชิป Apple A14X ปลายปีอีกรอบหนึ่งนะครับ Apple เพิ่งเปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่พร้อมกับ Magic Keyboard ไปได้ไม่นาน แถมยังไม่ทันจะขายก็มีข่าวว่าบริษัทอาจเปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่ปีหน้าแต่เป็นปลายปีนี้เลยทีเดียวนะครับ ผู้ใช้งาน Twitter นะครับ ขอละไว้นะครับผมมีรายงานว่า Apple จะเปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่อีกรอบในปลายปีนี้ โดยบริษัทจะใช้ชิปประมวลผลของ Apple A11 A14X นะครับ รองรับ 5G และที่น่าสนใจคือ Apple อาจนำเทคโนโลยี Mini LED มาใช้กับ iPad Pro ในรุ่นปลายปี 2020 ด้วยเช่นกันนะครับ แต่สำหรับการอัปเกรดในครั้งถัดไปก็เน้นที่สเปคภายในและรูปลักษณ์ภายนอกจะไม่เปลี่ยนแปลงไปมากจากเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่ง Apple อาจจะรอการเปิดตัว iPhone ที่มาพร้อมกับ 5G ก่อน โดยคาดว่าบริษัทจะใช้ชิปประมวลผล Apple A14 Bionic บวกโมเด็ม Snapdragon X55 5G เพื่อสามารถใช้งาน 5G ในทุกรุ่นที่เราเปิดตัวปลายปีนี้นะครับ จากการเปรียบเทียบผลการทดสอบพบว่า Apple A12Z Bionic มีประสิทธิภาพเหนือกว่าชิป Apple A12X Bionic เพียงเล็กน้อย นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ Apple ยังคงตั้งชื่อชิปในนี้ในกลุ่ม A12 อยู่ แทนที่ขยับไปเป็น A13X หรือ A14X เลยทีเดียวนะครับ และคาดว่าการอัปเกรดความแรงจะอยู่ที่ Apple A14X Bionic ที่ถูกผลิตขึ้นโดย TSMC นะครับ ที่สถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตรนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเก็บไอทีห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมวิดีโอผม สวัสดีครับ